สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Seven On จ้าแม่ออนเองจ้าแม่ออน มาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้แม่ออนมาชวนทำเมนูผักๆกันบ้างนะจ๊ะวันนี้เป็นเมนูผักๆผักกาดห่มผ้ากันจ้าพร้อมกันหรือยังจ้าถ้าพร้อมแล้วน่าทานแล้วอยากทานแล้วก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ จ้าในส่วนนี้เราก็จะมาดูส่วนของหัวผักกาดกันก่อนนะวันนี้เราก็เลือกหัวผักกาดที่เป็นหัวใหญ่กันนิดนึงนะจ๊ะ ในส่วนของใบผักกาดนะจ๊ะเมื่อเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะจ๊ะเราก็เลือกเอาแต่ส่วนที่เป็นใบใหญ่ๆนะจ๊ะ จ้าเราก็จะมีวัตถุดิบส่วนของถัดมากันนะจ๊ะก็จะมีแครอทนะจ๊ะหัวหอมใหญ่แล้วก็ผักชีจ้า จ้าตอนนี้เราก็หั่นผักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันจ้าจ้าในส่วนขั้นนี้นะจ๊ะเราก็จะมาดูส่วนของหมูกันนะจ๊ะวันนี้เราใช้หมูเด้งนะคะจะใช้หมูสับก็ได้นะจ๊ะ เราก็จะปรุงเครื่องปรุงจ้า เราจะใส่ผงปรุง รสนะจ๊ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาจ้า แล้วก็พริกไทย ซอสปรุงรสฝาเขียวนะจ๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ น้ำมันหอย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ส่วนของแครอทจ้า หัวหอม แล้วก็ผักชีของเราจ้ะ แล้วเราก็จะนวด ส่วนผสมทุกอย่างนะคะเข้ากันนะจ๊ะ จ้าตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เข้ากันดีแล้วเราจะพักส่วนหมูของเราไว้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปทำส่วนอื่นกันต่อจ้า จ้าตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะมาลวกผักของเรากันก่อนนะจ๊ะ จ้า พอใบผักของเรานะจ๊ะเริ่มนิ่มแล้วนะจ๊ะเราก็พอค่ะ จ้า ตอนนี้เราก็ได้ส่วนของผักลวกของมาของเรามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ในส่วนของปูอัดที่เราใช้วันนี้นะจ๊ะ วันนี้เราใช้ปูอัดของเบนโตะจ้า แล้วก็ในส่วนของปูอัดเราก็แกะพลาสติกออกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการห่อผักกาดของเรากันจ้า จ้า ตอนนี้ผักของเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอาผักของเราไปนึ่งกันจ้า จ้า ตอนนี้ผักกาดห่มผ้าของเราก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็ยกออกจากเตากันจ้า จ้า เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันจ้า ว้าว สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จ้าทุกคน ตอนนี้ผักกาดห่มผ้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มสุกี้ได้แล้วจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะ แม่ออนฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ออนด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้แม่ออนก็ต้องขอขอบคุณมากๆจ้า แล้วก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขในการทำอาหารนะจ๊ะ